นายธนิตหนูยิ้ม ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง นครสวรรค์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เปิดเผยว่าจากการสำรวจความหลากชนิดของนกในพื้นที่ชุ่มน้ำ ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของสถานีวิจัยสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ด กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นำโดยนายไกรรัตน์เอี่ยมอำไพ หัวหน้าสถานีวิจัย มีผลการสำรวจพบชนิดของนกที่มาใช้พื้นที่กว่า หนึ่งร้อยหก ชนิด รวมประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ตัว โดยพบว่าเป็ดแดงเป็นชนิดที่พบประชากรมากที่สุด คือพบอย่างน้อย ห้าพันแปดร้อยห้าสิบห้า ตัว ตามด้วยนกนางแอ่นบ้าน พบอย่างน้อย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ตัว ซึ่งทั้งสองชนิดมีประชากรทั้งที่เป็นนกประจำถิ่นและนกอพยพ สำหรับนกประจำถิ่นที่พบประชากรจำนวนมากที่สุด คือนกกาน้ำปากยาว พบอย่างน้อย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ตัว ตามด้วยนกปากห่างอย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัว นกตีนเทียนอย่างน้อย เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ ตัว และนกอีโก้งอย่างน้อย หกร้อยห้าสิบแปด ตัว ในส่วนของนกอพยพที่พบประชากรมากที่สุด คือนกจาบปีกอ่อนอกเหลือง โดยพบอย่างน้อย สองร้อยแปดสิบสี่ ตัว ทั้งนี้มีนกชนิดอื่นที่น่าสนใจได้แก่เป็ดปากพลั่ว พบอย่างน้อย ยี่สิบเก้า ตัว ซึ่งการสำรวจในครั้งนี้ พบว่าพบมากกว่าครั้งก่อนๆ และนกอีกอยเล็กที่พบเห็นมีเพียงหนึ่งตัว โดยนกชนิดนี้เป็นนกชนิดที่ไม่ค่อยมีรายงาน ว่าพบในพื้นที่ที่ห่างจากชายฝั่งทะเลบ่อยนัก และพบนกที่ใกล้สูญพันธุ์จำนวนหนึ่งชนิด ได้แก่นกจาบปีกอ่อนอกเหลือง และสถานภาพใกล้ถูกคุกคามจำนวนสามชนิด ได้แก่นกกาบบัว นกไอ้งั่ว และนกกระจาบทอง ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับผลการสำรวจความหลากชนิดกับผลการสำรวจในเดือนอื่นๆ พบว่าเดือนเมษายนของทุกปี มักพบความหลากหลายของชนิดนกค่อนข้างสูง เนื่องจากจะมีทั้งนกประจำถิ่น นกอพยพ และนกอพยพที่บินมาจากทางตอนใต้ เพื่อที่จะไปทำรังวางไข่ทางตอนเหนือของโลก สำหรับฤดูการดูนกส่องนกในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ สามารถดูนกส่องนกได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงที่สามารถพบนกได้เป็นจำนวนมาก จะอยู่ในระหว่างเดือนตุลาคมถึงเมษายนของทุกปี อัมพล จับสอนทิพย์ รายงาน